ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูสูตร เป็นสูตร 2 ตัวล่างนะครับ ก็จะมี 2 สูตรครับประกบกันครับ สูตรที่ 1 แล้วก็จะใช้สูตรเดิมที่ยังเดินอยู่นะครับ ก็คือใช้หลักร้อยบวกกัน 5 ครั้งครับ 5 ครั้งนะครับ จะเป็นสูตรเนี้ยจะเดินมาก็หลายงวดแล้วนะครับ ร้อยบวก5 ครั้งแล้วก็บวก 4 คงที่นะครับ 9 5 45 ครับ ได้เลข 5 5บวก4ได้ 9 ครับ เราก็จะใช้ สูตรนี้เป็นสูตรเด่น 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 9 0 1 ครับ เดี๋ยวเราดูสูตรนี้ไปก่อนนะครับ 0บวกกัน 5 ครั้งก็ได้ 0 นะครับ 0บวก4คงที่ครับ ก็ได้ 4 เป็น 4 5 6 งวดนี้ครับ ก็ 7 5 35 5บวก4คงที่ครับ เป็น 9 ครับ 9 0 1 ครับ 5 5 25 ครับ บวก 4 คงที่ครับ ก็จะได้ 9 0 1 นะครับ งวดนี้ครับ 9 5 45 ครับ 5บวก 4 คงที่ครับ ได้ 9 ครับ 9 0 1 ครับ 0บวกกัน5 ครั้งก็ได้ 0 นะครับ 0บวก4คงที่นะครับ ก็ได้ 4 นะครับ 4 5 6 ครับ งวดล่าสุดนะครับ 3 5 15 ครับ ได้เลข 5 ครับ 5บวก4คงที่นะครับ ก็ได้ 9 นะครับ 9 0 1 ครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ใช้มาหลายงวดแล้วไม่หลุด ไม่หลุดนะครับ อย่างงวดนี้ก็เข้า 9 นะครับ เข้า 9 เข้า 1 เลย อย่าเพิ่งปิดครับ เข้า 9 เข้า 1 งวดนี้ก็เข้าที่ 5 ครับ งวดนี้ครับ เข้า 9 งวดนี้ครับ เข้าเลข 1 ครับ ออก 61 งวดนี้ครับ เข้า 9 กับ 0 นะครับ งวดที่ผ่านมาครับเข้าที่เลข 4 นะครับ สำหรับ งวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับ เด่นที่ 901 นะครับครับ แล้วก็จะมาดูสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวประกบสำหรับ เลขชุด 2 ตัวล่างนี่ครับ จะใช้ หลักหน่วยบนครับ 1 ครั้ง บวก 1 คงที่ครับ จะเป็นเด่น 2 ตัวนะครับ0บวก1ได้ 1 ครับ เราก็จะได้ 1 กับ 2 ครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออก ล่าง 91 ครับ ก็เข้านี่ครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับ งวดต่อมาครับ 7 บวกเพิ่ม 1 แต้มครับเป็น 8 ครับ เราก็จะได้ 8 กับ 9 ครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออก 85 ครับ ก็เข้า 85 นะครับ งวดต่อมาครับ7บวก1ครับ ก็ได้ 8 แล้วครับ เราจะได้ 8เอาปากกา ลืมเปลี่ยนปากกาครับ <coughs> ขออภัยครับ 8 กับ 9 นะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออก 89 นะครับ มาทั้ง 2 ตัวเลยครับ จะประกบชุดนี้ก็ได้ 89 ครับ งวดต่อมาครับ หลักหน่วยเลข 4 ครับ4บวก1คงที่ครับเป็น 5 ครับ เราก็จะได้ 5 กับ 6 ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออก 61 นะครับ ก็เข้าตรงๆแล้วครับ 61 ครับ งวดต่อมาครับ หน่วยบนนะครับ 9 ครับ9บวก1คงที่ครับก็ได้ 0 ก็เป็น 0 กับ 1 ครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออก 09 ครับ เข้าอีกแล้วครับ งวด ที่ผ่านมานะครับ3บวก1คงที่ครับได้ 4 ก็จะเป็น 4 กับ 5 ครับ งวดนี้ประกบชุดไม่เข้าครับ กลายเป็นตัวชนนะครับชนที่ 4 กับ 5 ครับ มาดูงวดล่าสุดนี้ครับ 5 บวกเพิ่ม 1 แต้มครับ 5 บวก 1 ได้ 6 นะครับ เราก็จะได้ 6 กับ 7 นะครับ ทีนี้เรามาดูครับ ในงวดที่ผ่านมาครับ <coughs> มันเป็นเลขชนนะครับ บางงวดชนมาครับ บางงวดชนมา บางงวดก็นี่ครับ จะมีงวดนี้ที่ชนแล้วไม่มาครับ มาแค่ตัวชนนะครับ ตัวประกบไม่ออกนะครับ ออก 43 นะครับ เรามาดูชุด จัดชุดสำหรับ 1 มีนาคมนะครับ เลข 2 ตัวล่างนะครับ เราก็จะได้ 6 9 6 0 6 1 7 9 7 0 7 1 นะครับ ในงวดที่ 1 มีนาคมนะครับ 1/3/67 นะครับ ลองดูนะครับสูตรนี้ก็พยายามหาสูตรมาประกบให้ได้นะครับ เพราะว่ามีสูตรที่เดินอยู่ แล้วก็สูตรที่หลุดไปแล้วก็ผมก็เอาสูตรหลุดไปมาออกไปครับ ไม่ตามต่อมาตามสูตรใหม่นะครับ ถ้าสูตรที่หลุดไปนะครับ ที่ใช้งวดก่อนก็จะเป็นดึงเลข 3 มาเป็นอีกหลังหนึ่งครับ เป็น 3 4 5 ครับ แต่ก็งวดที่แล้วไม่เดินนะครับ งวดนี้ ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับ จะเป็นล่าง 6 ชุดนะครับ 6 9 6 0 6 1 7 9 7 0 7 1 นะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องเชื่อผม ผมก็ไม่รู้มันจะออกอะไรครับ ก็ดูเป็นแค่แนวทางนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบก็จัดไปครับชุดนี้ 6 ชุด ผมว่า 9 น่าจะมาล่างนะผมชอบ 9 วันนี้ เน้นก็จะเน้นที่นี่นะครับ ขีดเส้นใต้ไว้ 69 กับ 79 นะครับ ชอบ 6 บนล่างเลยวันนี้ <laughs> ถ้ามาก็ อย่าลืมครับ งวดนี้วันที่ 1 มีนาคมนี้เป็นสลากสัญจรที่ไม่แน่ใจว่าสงขลาหรือเปล่านะครับ ก็สัญจรครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ สลากสัญจร ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ โชคดีครับ ถูกรางวัลลอตเตอรี่ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ